ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ ในกลางบรรยากาศนะครับของเหตุการณ์ที่ตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชนะครับกำลังไล่ล่าผู้ร้ายนะครับที่มียาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยเม็ดนะครับที่โดนจับได้ซึ่งตอนนี้ ผู้ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บก็อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับและก็อีกคนหนึ่งก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับและก็อีกคนหนึ่งตอนนี้กำลังล้อมกดดันให้ผู้ร้ายออกมานะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ครับ
ครับครับครับ
เขาเขายังไงนะพี่เขาเขาต่อสู้ฮะ
ครับพวกสู้เขาเอาอ่า วางระเบิดใส่ตำรวจนะครับ ตีกันนำชา อ่าซอย ซอยหน้าปลาลานะครับหลังวัดพระธาตุครับผม
ซอยหน้าพาลานนะครับ อันนี้คือต่อสู้เลย
ครับสู้เลยเอาอ่า
คือตำรวจนี่สาบเข้ามา
คือตำรวจ ตำรวจไม่ได้สับข้าวเลย
คือมาตะ
ไม่มีไม่ได้สับเลยครับมีเหตุก็แจ้งตำรวจมาตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ ก็เลยมันสัตว์ วางระเบิดใส่ตำรวจเพื่อเปิดทางในการหลบหนี